เห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้อง ใบแมงลักนะครับ ใบอีตู่ ภาษาลาวเอิ้นอีตู่ อีตู่บ้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกอล์ฟแชนแนลนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ได้เห็ดปวกมา เห็ดปวก เห็ดโคนบ้านเฮานะ เห็ดภาษาไทยเอิ้นเห็ดโคน ภาษาอีสานเอิ้นเห็ดปวกนะครับ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดปวกแบบบ้านๆ นะครับ คือเก่าครับมื้อนี้ เครื่องก็จะมีนี่นะครับ ตามภาพเลยครับ บ่มีหยังหลายครับ เครื่อง ก็สิใส่อันใบส้มโมงคือเก่านะครับ ใบส้มโมง โอเคครับ ตำเครื่องกันนะครับ เนี่ย พริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย โอเค ประมาณนี้ ตามด้วยหัวหอมครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกระเทียม ใส่ลงไปเลยครับ โอเค ก่อนสิตำก็ใส่เกลือจักหน่อยครับ โอเค โอเคครับ ตำให้ละเอียดหยาบนะครับ บ่ต้องละเอียดหลาย
บ่ต้องละเอียดหลายเลยนะครับ ตำพอละเอียด พอหยาบๆ พอนะ โอเคครับ
โอเคครับ ตั้งหม้อใส่น้ำ รอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องเลยนะครับ รอน้ำเดือดจักหน่อย ค่อยใส่เครื่อง ใส่ไปเลย น้ำล้างครกจักหน่อย โอเค ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึง ตามด้วยนี่เลย ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ โอเคครับ ครับ ปิดฝารอเครื่องเดือดอีกรอบนึงนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เห็ดปวกบ้านเฮาเบิ่งพี่น้อง เห็ดปวก อันนี้ล้างแล้ว แล้วก็ต้ม ล้างแล้วก็ต้มนะครับ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ จั่งได้มาแกงครับ
ว้าว
ใส่ลงไปเบิดเลย ตามด้วยนี่น้ำปลาแดกของเฮาครับ ใส่ลงไปเลย โอเค ใส่ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลังอีกรอบหนึ่ง ปิดฝาไปครับ โอเคครับ พอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งก็มาปรุงเครื่องเลยนะครับ เครื่องก็บ่มีหยังหลายนะครับ เครื่องก็จะมีรสดี ตามด้วยนี่ ผงมหัศจรรย์ครับ ผงนัวนะ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่พี่น้อง ตามด้วยนี่ ใบส้มโมงนะครับ ใส่ลงไป ใส่จักประมาณสัก 10 ใบก็พอนะครับ ใส่หลายสิส้มนะ เห็ดนี่บ่ต้องต้มนานนะครับ เพราะว่าต้มคราวเดียวก็สุกแล้วครับ พอปรุงเครื่องแล้วก็รอสักพักก็มาชิมเบิ่งนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็หรี่แก๊สลงหน่อยนะครับ หรี่แก๊สลงนะครับ ใส่ใบอันนี้เลย ใบแมงลักนะครับ ใบอีตู่ ภาษาลาวเอิ้นอีตู่ อีตู่บ้านเฮานะครับ ใส่หลายแฮงแต่ดีนะครับ ใบอีตู่ ใส่ลงไป โอเคครับ ทีนี้ก็ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลย โอเคพี่น้อง เบิ่ง โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะ หอมปลาแดกนะครับ หอมใบส้มโมง หอมใบอีตู่นะครับ อ่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอเคครับ แกงสุกแล้ว เฮาไปกินกัน โอเคพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดกับข้าวในครั้งต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ ไปพี่น้องไป